สวัสดีค่ะ มิสโซมี่แบ่งปันพันเรื่อง วันนี้เรามีสูตรหมูนุ่มนมสดมาฝากนะคะ หมูนุ่มมากๆเลยค่ะ ใช้ทำกับข้าวผัดก็ได้ค่ะ หมี่ผัดก็ได้ค่ะ หรือจะทำเป็นหมูทอดกระเทียมพริกไทยได้หมดค่ะ ส่วนผสมหลักๆนะคะ นมสด ไข่ขาว น้ำมันพืช ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว เบกกิ้งโซดา เกลือ น้ำตาลทราย แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ สิ่งเหล่านี้ต้องมีนะคะ ส่วนเนื้อหมูเราจะใช้ครึ่งกิโลนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ หั่นเนื้อหมูให้หนาประมาณสักครึ่งเซนพอค่ะ ส่วนไหนก็ได้ค่ะที่เราชอบทานนะคะ หมักได้เหมือนกันหมดเลยค่ะ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือเอาเบกกิ้งโซดามาละลายน้ำแล้วก็ไปพรมบนหมู ตอนนี้เราต้องใช้มือค่อยๆขยำนะคะ เบาๆนะคะ ไม่ต้องขยำแรงค่ะ คลุกๆให้เข้ากัน เราจะรู้สึกว่าเขาจะเหนียวๆลื่นๆนะคะ นั่นแหละค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ หรือใช้เวลาประมาณสัก 4-5 นาทีนะคะ จากนั้นเราก็ใส่นมนะคะ นมสดยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ รสจืดนะคะ ใส่ลงไป 1 ถ้วยหรือ 1 กล่องนะคะ เวลาคลุกเนื้อหมูกับนมเนี่ยนะคะ ก็ค่อยๆคลุกจนกระทั่งน้ำนมเนี่ยแห้งลงไป ก็คือเนื้อหมูเขาจะดูดซับน้ำนมไป ตรงนี้จะทำให้รสชาติของเนื้อหมูดีมากๆเลยค่ะ หวานกลมกล่อมแล้วก็นุ่มมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ปรุงรสนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันหอยนะคะ ตอนนี้เราปรุงรสได้ตามปกติเลยค่ะ ก็จะมีเกลือ มีน้ำตาลทราย มีซีอิ๊วขาว มีผงปรุงรสนะคะ ใส่ไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ถ้าใครชอบพริกไทยก็ใส่ลงไปด้วยได้นะคะ แต่ถ้าเราให้เด็กทานเราก็จะไม่ใส่พริกไทยนะคะ จากนั้นเราก็ค่อยๆขยำให้เขาเข้ากันนะคะ เวลาขยำลงไปเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าน้ำที่เป็นน้ำแฉะๆเนี่ย เขาก็จะค่อยแห้งๆไป ก็คือเนื้อหมูเขาจะดูดซับลงไป เวลาหมักหมูสูตรนี้ต้องใจเย็นจริงๆนะคะ ค่อยๆทำค่ะ น้ำตาลเนี่ยจะทำให้มีรสชาติกลมกล่อม เพราะว่าเราจะไม่เค็มอย่างเดียว เราก็จะมีหวานหน่อย ใครชอบหวานมากก็ใส่หวานมากได้นะคะ จากนั้นก็เป็นแป้งข้าวโพดค่ะ แป้งข้าวโพดหรือแป้งมันฮ่องกงนะคะ สองอย่างนี้เขาจะทำหน้าที่ไปเคลือบ น้ำหมักที่ไม่ให้น้ำหมักเนี่ยเขาออกมา เวลาเราวางทิ้งไว้ใช่ไหมคะ ตัวแป้งเขาจะคอยจับตัวหมูแต่ละชิ้นไว้ ก็คือน้ำหมักก็จะอยู่ในนั้น จะไม่คายตัวออกมานะคะ เวลาแป้งเราใส่ลงไปเยอะๆเนี่ย เขาก็จะมีการเกาะตัวกันอีก เราก็ใส่ไข่ขาวค่ะ เอาไข่ขาวลงไปเคลือบอีกทีค่ะ เหมือนไปแว็กซ์เข้าไว้นะคะ แว็กตัวแป้งไว้ คราวนี้ตัวน้ำหมักต่างๆ น้ำซอสต่างๆเนี่ย เขาก็จะไม่หลุดออกมา ก็จะยังคงอยู่ในเนื้อหมู เนื้อหมูก็ ดูดซับได้เต็มที่นะคะ ค่อยๆคลุกค่ะ และสุดท้ายเลยค่ะ น้ำมันพืชค่ะ เวลาเราใส่แป้ง เวลาเราใส่ไข่ขาวลงไป เขาก็จะเหนียวเหนียวติดติดกัน น้ำมันพืชนี่ก็จะช่วยให้มันไม่ติดกันนั่นเอง จะให้เป็นแบบเคลือบเคลือบไว้ เวลาเคลือบไว้อย่างเงี้ย ตัวน้ำ ตัวแป้ง ตัวไข่ขาว เขาก็ยังอยู่ที่หมูแต่ละชิ้น จะทำให้หมูแยกตัวกันดี แล้วก็ไม่จับตัวเป็นก้อนด้วยนะคะ จากนั้นเราก็จะทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ อุณหภูมิร้อนๆ อากาศร้อนๆบ้านเราเนี่ย หน้าร้อนก็จะประมาณ 1 ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวอากาศเย็นๆก็จะประมาณสักชั่วโมงครึ่ง ห้ามมาเข้าตู้เย็นเด็ดขาดเลยนะคะ ช่วงนี้ เบกกิ้งโซดาเขาจะทำปฏิกิริยาค่อยๆกัดกินเนื้อหมูลงไป เพื่อให้เนื้อหมูนิ่ม ก่อนที่เราจะนำมาปรุงนะคะ วันนี้เราจะแบ่งปันสูตรหมูทอดกระเทียมพริกไทยค่ะ ทำง่ายๆเลยค่ะ เราไม่ได้ใช้น้ำมันพืชนะคะ เราจะใช้น้ำมันที่มาจากมันหมูที่เราได้มานะคะ เอามันหมูมาเจียวก่อนค่ะ เจียวเอาน้ำมันค่ะ ใช้ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าหมูเราวันนี้มีมันเยอะมากเลยค่ะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ กระเทียมก็จะเป็นกระเทียมแบบไหนก็แล้วแต่คนชอบนะคะ เราบอกว่าเอ้ยต้องเป็นกระเทียมไทยกระเทียมจีนแล้วแต่เลยค่ะ ใครชอบกระเทียมแบบไหนก็ใส่อันนั้นสะดวกอันไหนก็ใส่อันนั้นเลยค่ะ กระเทียมก็เริ่มหอม เราก็เอาหมูที่เราหมักแล้วเนี่ยนะคะ ลงมาผัดเลยค่ะ คั่วๆ สังเกตนะคะ เนื้อหมูเขาจะมีมันๆ เราก็เลยไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะนะคะ เวลาเราผัดหมู เราคั่วหมูตรงเนี้ย ถ้าเขาติดกระทะนะคะ ให้เราใส่น้ำลงไปสักหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ถ้าไม่ติดกระทะก็ไม่เป็นไร บางคนอาจจะชอบแห้งๆอะไรเงี้ย เนื่องจากเนื้อหมูที่เราหั่นเนี่ยมันหนาหน่อย เราก็เลยต้องใช้น้ำช่วยในการที่ทำให้สุกเร็วขึ้นนะคะ ถ้าไม่มีน้ำเดี๋ยวกระทะจะไหม้ซะก่อนนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หมูทอดกระเทียมพริกไทยค่ะ ส่วนที่เหลือนะคะ เราใช้ไม่หมด ให้เก็บไว้ในตู้เย็น ช่องที่อยู่ใต้ช่องน้ำแข็ง เก็บไว้ในลิ้นชักนั้น ใช้ได้ประมาณ 3-4 วัน เรียบร้อยค่ะ หมูนุ่มนมสด สูตรหมักง่ายๆเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ